ยายสายหยันเก่งดี
เอาอีก
โอ้ย
เออ
เก่งเก่ง
เก่งเนี่ยพ่อใหญ่พระเอกคุณพระ
พระเอกกินผู้เดียว
กิน
เพิ่นลงก็เก่งเพิ่นเขย่าก็เก่งคุมื้อนี้ฝีมือเพิ่นพัฒนาขึ้นมาหลาย
อาเจเบิ่ง ย่องกินแต่ของข่อย
เอาวะนี่
เอาข่อยว่ามันไปเบิดสามลูกแต่บ่รู้มันไปทางใด
ชัวร์นะ ชัวร์นะ
อับดุลเลย
เอาเลย
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ข่อยมันไปอยู่
อันไหนไม่ใช่ออกบอกแม่นะ ออกตัวไหนบอกแม่นะอับดุลอับดุล
คันบอกกันจะเพิ่งก็เจ๊งหมดเลย
เอา เจ็ด ไป
เจ้ากระบอกนะเจ๊
แปดใบ สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดใบ เอายาละแปดพอ เอาแยกเข้าไปดอกตัวนี้
เอามาเบิดดูอย่างละเท่าไหร่
ยังละแปด
โอ้ ลงหนักจังวะ มาเอามานี่ หาสาม
อันนี้ก็แปด
เจ๊ยังมาทางเทิงอะเจ๊บ่เจ๊ยังมาเด่นหกสี่เอียวอยู่
แปด เดี๋ยว
หกสามสองบ่เจ๊
สอง
พวกเสีย
ฮะ
ฟัง จับมือ
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่อยู่เอียวเดียว
เดียวเดียว
อืม
ว่าบ่
บอยบอย
เอาบ่มีคนเอาบ่
เอาไหม
จะเอาขึ้นบ่วะเหรอ
เจ๊เอาบ่เจ๊
หนึ่งสองสามสี่เอียวเดียว
บ่
นี่บ่หนึ่งสองสามสี่บ่
สี่เอียวเดียว
อืมแมนเอียวเดียว
ย่านเอียวคือกันว่า เอามาเลย หนึ่งสองสามสี่เนี่ย
เออ
เอาแค่นี้แหละหนึ่งสองสามสี่น่ะ
เออเออ
หกสูง
หกสูง
ไป
เดียวเดียว
เปิด
ไอเปิดตรงวัดไปซื่อๆนี่นะเอา
ตองสี่ดู
ตองสี่ยังมึงหกหายเพียงนั่นนี่ เอียวเดียวเอียวเดียวบ่บ่ถึกเด้อ
เจ้ามีไผแล้วเอ้าเจ้าเขย่าไปจังได
ไม่ได้จ้าคนนะจ๊ะ
ซึม
พญาสายัน
แล้วก็ยาวเก่งอยู่ว่ะ
อันนี้
เดี๋ยวบักส่งส่งสิบ่อัน
อันนี้ขึ้นเด้อโอ
โอ้้
ออกจั่งซี้ดีแล้วนะบ่ออกหกสูงอ่ะ
เจ๊ ไงเจ๊
คันออกหกสูงนี่เรียบร้อยเลยข้อย
เงินข้อยก็สิเบิด
เขย่าดีเนาะ
เดี๋ยวดีแฮะ
เงินข้อยก็สิเบิดล่ะ
ออกเบิ้ลนั่นติ
ไปละ
อิหยัง
โอ้โห สี่สี่
สี่สี่
แปดแปดไว้ออก
เอายังหมดใครเอาเลย
เอาแนมแนม
มันมีด่านสังหรณ์อยู่
ไอ้สายันเจ้าไอ้ สั่งเฮ็ดมาบ่ลูก
เราจะเห็นเมื่อกี้เราจะออกออกสิบเอ็ดเลยเมื่อกี้
ออกลูกคู่ดี
จะออกสิบเอ็ดเลย
เอา ยิ้มใส่ข่อยอีกแล้วใจข่อยละแป้วเด้ แทงเสียแทงเสีย
ว้ายอย่าสิว่าซั้น
บ่เคยได้จักเทื่อหาซองดอกก่อน
มักหาวะ ห้าหกห้าสาม
โอ้ย
เดี๋ยวให้ให้ลิ้นอีกให้ลิ้นอีก
ข้อยก็อยู่ว่าเป็นสุขข้อยเสียเงิน
ให้ลิ้นอีกตาหนึ่งได้บ่
เอาโลด
เจ๊หนีบหนีบมาเนี่ยอันหนีบมาเนี่ย
หืม
มาหาสามเลยวะ เต็งหาเต็งสามเนี่ย สี่
อืม
ใส่หา
หกก็หกสูง
อ่ะฟัง
หกก็หกสูงอ่ะอ่ะอ่ะ
ฟังเด้อพญาสายัน เต็งห้าเต็งสามไปกักหกสี่
เต็งห้าเต็งสามกักหกสี่
อืม
ตัวต๊ด
โต๊ดโต๊ด
เต็งหาเต็งสามเห็นบ่
อยู่
แม่น
กักหกสี่
แมน แมน โต๊ดโต๊ดอยู่หกสี่หกใบที่เหลืออยู่หกสูง
ทั้งหมด
อืม
โอเค
หกสี่หกใบที่เหลืออยู่หกสูง
โอเค
ตัวกักหกสี่ใช่ไหม
อืม
กักหาสาม ไอ้ให้เรียน
อยู่หกสี่หกสูงเด้อ หกห้าสามแม่นบ่
อืมกักหาสาม
หกสี่หกใบที่เหลือหกสูงใช่ไหม
เฮ้ย แมนมันดืมันมีสี่ตัวหนึ่งนะ ก็ไปกักหาสามได้
เจ๊คือบ่สู้เจ๊
เอ้า
เจ๊คือบ่สู้เนี่ย
ข่อยมองไปทางใดข่อยก็เดียวเห็นแต่หาอยู่
เปิด
หาหาบ่
เปิด ข่อยสิลืม
เจ๊แท่งยังมึงหนึ่งนี่ หาเสียงข่อยเนาะ
อืม
ข่อยแท่งห้าสี่สอง คนนี้ไปทางใดข่อยก็เห็นแต่หานี่นะ
อ่ะ
อืมไป
เบิ่งเด้อ
จะจะกล้าหกสี่ดิ
อืม
อ่ะมันขาดไปเลย
หาไป
คนนี้ไปทางใดข่อยเห็นแต่หา
ตองสองตองสามบ้างสิสองสามเอี้ยว
สามมาตัวแรกเลย ห้าสามอีหลี
ก็แน่ไปแล้วก็เห็นแต่
เคลียร์
โ
เคลียร์กันเอาเอง
หายัง
ดนเต็มเต็มเลยคอยบาทเนี่ย
นะ เคลียร์กันเอาเองนะ
นี่พอได้กิน
เรียบร้อยแล้วคอย
เรียบร้อย
อันนี้พอได้กิน
ถือเบิด
เรียบร้อย
กินแต่ตัวนี้
เดี๋ยวเขาสินับเบิ่ง
หาสามหาสองเท่าไหร่นะนับให้คอยนะ
เอ้หกใบบ่
มือหนึ่ง
หกใบตัวนั้นเท่าไหร่เอาโอเครู้เรื่องแล้ว
หกใบอันนี้ก็หกใบ
มือหนึ่งอันนี้เจ้าจ่าย
อันนั้นเจ้าใจ
สามหมื่น
กินกินไปตัวนี้กินไป ห้าสามห้าสอง
สี่หมื่นเจ้าจ่ายมาสี่หมื่น
สี่หมื่นใช่ไหมเจ๊หนึ่งสองสามสี่
อืม
ห้าสามห้าสองเต็งเต็งห้าเต็งสามห่วยถือเบิดตัวเนี่ย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
ป้า
ผู้เดียว
เก้า
ที่โดโดนคอยเลย
เบิ่งเขาเห็นตั้งแต่หายังมา
จ่ายจ่ายยังนี่
โดนเต็มเต็มเลย
จ่ายข่อยสี่หมื่น
ได้เต็งหาสี่หมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบ
เดี๋ยวข่อยใจแต่ละแผลได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสี่หมื่น
อันนี้ ห้าสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
เจ๊ถึงครบยัง
ครบแล้ว
สามสิบสี่
อยู่ในห้องไฟเนี่ย
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
ได้หกหมื่นทั้งทุน
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบ
จะเอาหยัง ฉันไม่ได้อยาก
ถึงเต็มเลย
ห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอันนี้อันนี้ห้าสามเนี่ย
ผู้เหลือน้ำผีผู้ปลาละ
หาสาม
ห้าสาม ห้าสองได้หนึ่งสองสาม
หาสองของเจ๊เหรอ
สี่ห้าหกห้าสองเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ของข่อยของเจ๊
ของข่อยหาสองเนาะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
แม่นอยู่บ่บอกเจ๊
ข่อยเดินห้าสาม
ถามเจ๊หมดยัง
ข่อยเดินห้าสี่สอง
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เอาบอกเจ๊หมดยัง
เลี้ยวเลี้ยวจังไดก็เลี้ยวเห็นแต่หาพุ่นว่ะ
สองหมื่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ
อะไรเนี่ย หาสี่บ่ โอ้ยสี่สองหาสองบ่
หนึ่งสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเผา
เข้าใจเย็น
ใจเย็นๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นหกห้าสอง
โอเค
ได้
ฟังดีๆที่เข้าใจหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เต็งห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งห้ามันมีสองปึกเนาะ
เออ
เต็งห้าหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าเนี่ยปึกที่สองเต็งห้าเต็งสามมีปึกหนึ่งเนาะหนึ่งสอง
อืม ครับเต็งสามปึกหนึ่ง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าเต็งสามกักเท่าไหร่วันนี้กัก
เอ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึง
กัก
กักกระเบิด
เต็งห้าเต็งสามที่ข่อยเอาไปเก้าหกสี่
เอ้ย ที่ว่าเต็งสี่นะมาเต็งห้า
ก็นั่นแหละข่อยจ่ายไปไง
มัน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 เป็นสี่หมื่นนะมันติเอ้ยสามหมื่นดิต้องอีกหมื่นหนึ่งเขาว่าของพระเอกเต็งสองหมื่นมันบ่
อันนี้อยู่นี่หมื่นหนึ่งอันนั้นสองหมื่น
สี่หมื่นรวมหมด
ที่แรกเพิ่นเอาหากับสาม
ข่อยจ่ายไปหมดแล้ว นั่นแหละเป็นสามหมื่นข่อยจ่ายไปหมดแล้วไงเต็งห้าสองหมื่นแล้วก็เต็งสามหมื่นหนึ่งกับจ่ายครบไปแล้วมาเท่านี้ตัวกากได้ป่ะเนี่ย
ของพระเอก เอย เอยเต็งสี่ของผู้ใดสองหมื่นน่ะของพระเอกบ่
แมน
มันต้องเป็นสามหมื่นเด้พระเอกเพราะว่าเอาจากเต็งสี่มาเต็งห้าเห็นบ่ต้องต้อง
ปึกนั่นสองหมื่นแม่นบ่
แมน
ปึกปึกน่ะสองหมื่น
คือของพระเอกอ่ะ
สามหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ย
โอเคนี่ครบเออเหลือได้เหลือกักอันนี้
ครบ กักหาสาม
ครับกักหาสาม
หาสามรวมทั้งหมดจากหมื่นมั้ง
สี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสามสิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสี่สามห้าสามหกเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ
จ่ายไม่หวั่นไม่ไหว
เจ๋แล้วลอยล่ำเล่นนางเบิด
สี่
สี่
เจอ
หมื่น
หมื่น
เบิดเจยอยู่
ได้เงินแล้วเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ได้เงินแล้วไม่รู้ทำอะไร
นั่งเบิดเจอเบิดเจยอยู่ได้เงินเลย
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบหกหมื่น
ฉันได้เงินแล้ว
หกหมื่น
แปดหมื่นเนาะทั้งหมดเนาะ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
อ่าขึ้นแน่ นั่นเทียถึงมันแสนนะเขา
ได้จักแสน
ฮะ
ป้าติโต
ได้จักแสน
โอ้
ตามสร้างแล้วบาทเนี่ย
เก็บ ว่ามันสองแสนเหรอ
พญายสายันเห็ดข่อยคักแท้
เอานะ เอ้ยเอา
มาเฮ็ดคักแท้ล่ะ
แทงเสียแทงเสีย
อีกว่าบ่เข้าหูแล้วว่ะ
อืม
อับดุลเอ้ยออกตามให้บอกออกสูงให้บอก
จะจะใบแห้งหลายลูกข่อยสิปิ้น
เบิดแล้วเงินข่อยเบิดแล้ว
อับดุลบอกว่าอยู่ที่เดิมอับดุลบอก
มีเอียวบ่วะ เมื่อกี้ก็บ่มีเอียวนะตัวเก่านะหนึ่งสองสาม
เจ้าคิดคักเนาะคิดจนสิแท่งฝากระติบข่อยเข้าไปเบิ่งลูกเอาโลด
เก้าสิบ
อับดุลบอกว่าอยู่ที่เดิม
เต็งสอง
คุณพระเราดักเอาแล้ว
เต็ง
ห้าเอียว
ฮะ
อะไรนี่
ห้าเอียว
เต็งห้า
หาเอียวคือหกเอียว
ห้าเอียวนู่นนู่น
ห้า
นะ
รถหาสองหกใบ
สี่เอียวมาดู
สี่อย่างสามใบ
สามใบเนาะ
อืม
อันนี้ ห้าเอียวหกใบเนาะ อ่ะเปิด
มาหาสามสองก็ก็ตัวเดิม
ถ้ามันมีออกห้าห้าอย่างนะ มันก็ออกสามสี่ห้าเลยแหละ
นี่ไง
นั่นสี่เอียว
<laughs> สี่สองเอี่ยว
โอ้มีหาป่ะเดี๋ยวสี่เอียว
สี่เอียวจะใบก่อนของมันนะ เดี๋ยวมาเบิ่งนะ
สามใบ
ห้าเอียวหกใบ
กินกินกินเลยกินเลย
สามใบ
หนึ่ง
ห้าเอีย
กิน
สอง
วคือหก
กิน
สามสี่ห้าหก
ชึบชึบ
เออกินหาสองอ่ะ
สามใบสามใบสี่เอียวสามใบ
ไป
กักคืน
อันนี้คืนนะตัวนี้คืน
คูณไป
อันนี้กินไป
ใจเต็งเต็งสองหมื่นเดียว
เต็งสองเท่าไหร่อ
เขย่าดีเนาะ
ืม
สามใบ
เฮ้ยใส่สองเอี่ยวก็ดีแล้ว
สามใบได้หมื่นห้าเนาะ
อืม
มองหัน
แล้วมันแปด
อันนี้หมื่นหนึ่งเนี่ย
ทางนี้เฮ้ย
หมื่นหนึ่งอีกแปดพัน
ท่านกี่บ่เต็งสอง
อืมเต็งสอง
จ่ายเขาเจ้าไปเลยตัวนั้น
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อันนี้เจ็ดอ่ะ
สาเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหมื่นแปด
ครบยัง
กูเลย
อืม
ได้จังสี่จักสิบตาแน่
โอ้
กระเยาจี
ลงมาถึงเลยพอยังสายันนี่เขย่าไปจังได
ใหญ่ใหญ่พระเอกตัวไหล
เอ้พระเอกตัวกินหลายพระเอกก็ย่องกินเป็นเป็น
กิน
เบิ
เด้
พระเอกกินพระเอกเนี่ย
ดเบิดไลน์แล้วพอนะ
อ่ะชมชมชม
อย่าเบาแห้งไหล
ตกใจ
มันดังทั่วตึก
ตกใจว่ะโอ้
อืม แป้ง
อะ
โอ้ยมาเบาตอนเขาเจ้าเขย่าเลยเจนี่ไหม
มวนมวน
อืม
เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ
ประเทศแห้งเหรอวะ
บ่ละ
อืม
ได้ลูกขยันนี่
สามตำเนี่ย
หมุน หมุนหมุนก็เป็นสามเพื่อ
เจ๊มาบ่ายตะฟ้ากระติบมาจับตะกระติบเลยดิ แล้วเราคิดอีหยังมันจะเอาหยังมันเหน็บ
อับดุลเลย
อะไรอ่ะดูเลย
บอกแม่เลย
บอกแม่ไม่ใช่ละ
ออกตามก็ให้บอกออกสูงก็ให้บอก
เก้าสิบ
สี่เอียว ลูกขยันเนี่ยสี่เอียว
ฉันจะพาแดงให้เห็น
หก
จ้าจ้า
สามสอง
สูงเด้อลูก
ตำสามเน้นสามเนาะ
พี่ยานเนี่ยไปเอาไปตรวจเลย
สี่เอียวมา
ไปกากเลย
หกใบ อยู่ตัวเก่าเนี่ย
ตำสี่บ่
อยู่ตัวเก่าดิ
ไม่
สามตำ
จอมเลยแล้วไปชม
เออจ้อมเลย
มัก มัก
ตำหายเด้อลูกเด้อ
มักสามสองสองนี่แล้ว
ตำหามเด้อลูกเด้อตำหาย
ห้า
ฮ่าฮ่า
ห้าสาม
อ่ะ
ขอโทษเด้อพระเอก
จอมมาซะ
ขอโทษเด้อพระเอก
จอม จอมอีหลีวะ
จอม
โอ
โอ้มันกัก้ตามสามกันดีแล้วเมื่อกี้
ตายตายตาย
ข่อยเต็งพยาของข่อย ข่อยเอาสามมาเต็งหา
เงียบ เงียบ
เจ้ากักสามต่ำข่อยเอามาเต็งหา
เจ้าเต็งสี่
เต็ง
เอาเต็งสี่
เจ้าอย่ามัว
สี่สี่
เจ้าตัวจงใจข่อยข่อยกักสามต่ำ
แล้วก็
เต็งสามผมอ่ะไปเอาไปเอาไป
เออ เจ้าตัวตรงใจ
เอามันก็มีปืนเดียวกันติ
อย่าเจ้า
สามสองดอกมาเลย
เออ
สามหมื่น
เจ๊เต็งสี่ตัว
สามหาไผของเขาไป
แบบว่า
สามหาบ่มี
สามห้ายังเจ้าเจ้าคือ
มันออก
เจ้าเสียงสีเอียวเพีย
สิแบบว่า เอาง่ายๆเพิ่นเพิ่นแบบว่าไอ้ กบเกลื่อนกบเกลื่อนความผิดเจ้าของที่ว่าเจ้าของ
เออ
เอาไปเต็งสาม
เอา เอากักสามตามกับติงสามไปเนี่ยเพิ่นสิว่าเพิ่นต้นหาสามติงหาไปจังซี่ได้เพิ่นจะกบเกลื่อนนะ
ได้ยังเนี่ย
ตามที่จริงเพิ่นเสีย
เต็งจะเต็งสามบ่
เออ
ติงสาม
แล้วก็สามต่ำ
กักสามตามข่อย
จบหก
เอออย่าสิกบเกลื่อนความผิดเจ้าของแหม
สี่ห้า เก้าสิบ
ต้นหาสามเพิ่นว่าติงหาเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาแต่ตัวถึงไง ที่หยังเพิ่นตดติงสี่ตดสี่เอียว
ตดที่เอียวเต็ง ที่เอียว
มั่ว กบเกลื่อนอีหลีอีหลีวะ <laughs> ติงหาบ่ได้เอาไปบ่ล่ะ ต้นหาสามไปเอาไปบ่ล่ะ <laughs> โอ้ยไล่แต่ตัวถึงแล้ว
หกสาม เต็งหก
เขย่ามาดีอีหลี
เต็งห้าเอาเต็ง ขึ้นหน่อยเถอะนี่ มันเต็งอะไรเนี่ย
เอาสิบใบ
สิบใบไงห้าใบ แล้วมันเต็งสิบใบ
ติงหกมาเนี่ย
เต็งหก
ติงต่ำ
เป็นที่ง่วงนอนบ่ได้นอนคืนว่าสินอน
หกสาม
ว่าสินอน
หาไปเนาะ
ห้าใบ
นอนมาสิเอาหัวว่าบ่ได้ฝันเลยบ่ได้นอน
เจ้าฝันเอาเจ้า
เต็งห้าเต็งหกนี่
เอาห้าต่ำ
เอามาลงติงต่ำเลย
ตัง
ติงหกสองสองปึกเนาะ
ว้าย
สองสองปึก
เจเจ้าเจือนะเจ้าเจ็ดฝันเอานะเจ้าจื้อห้ามฝัน
ลงต่ำให้ขึ้นสูงนะลูกนะ
ก็อยู่ที่หานะคะ
ห้ามฝันอย่างเดียว
ชี้ต่ำจักใบ
หก
หาใบก็บ่หก
ข่อยเอามาจากไสสนะ
บ่ผมเจ้านี่มันหาหกที่ของข่อยเนี่ย
ข่อย ข่อยเอามาจากตัวยักษ์นั่นแหละ
หกสามมันบ่
อืม
นั่นบ่
อืมข่อยเอามาจาก หกสามของเจ้าหาไปบ่เออข่อยเอามาจากหกสาม
เออ
อาดุลเอ้ย
เอ้ยจะเฮ็ดได้ไง
หกสามสองสิบเอ็ดไฮโลจะเย่บ้องสิบเอ็ดสิบ
หกก่อนมันสิกิน
อาดุล
เอ็ดไฮโล
ฮะ
หกสามสองบ่ลงสิบเอ็ดไฮโล
เขาเรียนห้าสามสอง
เอา เออไปเลยเอา
เปิด
เปิดหกสามสอง
ยายเราคือมาตำมา
ฮะ
เอาตำมา
เอาตามมาเจ
ตั้มไปใส่
มาเต็งหานี่
สามอันนี้นะติ่งหาโอเค
อืม
เปิด
มามามาข่อยเอานี่อันนี้บ่
อ่ะ เออเพิ่นเอาไปติ่งหา
อืม
เต็ง
เบิด
ผมคิดว่ามันจะมีหา
ห้าบ่
นะ
สองตัวพุ่นเลย
ขอกักหกห้าเด้อเอา
อืม
เอามักหก
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาอยู่หาตำมาอยู่หาตำ
เอามักเอามักหกไหม เอา
บ่ได้หา
โอ้ยมันออก
มักหกแหม
เอาก็บ่ขาดโอ้
เฮ้ย
ออกสี่กับเอียว
ย
เรียบร้อยเจ้า
เรียบร้อย
มันดูคอ
จักหมื่นน่ะต่ำเต็ง
สามหมื่นพูดแล้ว
สามหมื่นตำเอียวถึง
เสียหกหมื่นอีกละ
อันนี้กิน
เอาบุญไม่คาน
ฤดูกาล
สามหมื่นสามหมื่นเจ๊
เจ๊หาอยู่พื้นเจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าสองสี่
หาอยู่พื้นเบิดเลย แต่ว่าหกสามสองแหม
แปดสิบสิบสองสิบสี่
สามหมื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบหกสิบแปดยี่สิบ
สามสี่ห้าหก
สองหมื่นจ้ะ
สองหมื่น
เจ็ดแปดเก้า
อืม
สองสามสี่ห้า
สิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไป
โอ้
เก้าสิบเอาสามหมื่น สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ข่อยเอาจากไซมาในเฮ้ยข่อยเอาจากเต็งหกมานี่วะข่อยได้ผู้เดียวนี่วะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืมเจ้าได้ผู้เดียวเลย
สิบ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใบสั่ง ช้างข้าอยู่ไหน จงคืนมา
ไป
จงคืนมาเดี๋ยวนี้ ขยาวไปไงสายันจะเยอะขับดีไรโอ้ลูกไฮโล <laughs> เอาแต่ลูกคู่มากินกันเว้ย เออ แบบนี้ มาแน่นอน
มาแท้ มาแน่นอน
อืมบ่มาตานี่สิมาตาใดสักครู่
สักสักครู่
<laughs> สักโคก
สักครู่ สิบห้าสักครู่สักครู่ สักครู่นะ เต็งหก สักครู่เต็งหก หกห้าเอาหกสูงแปดใบ หกห้าหกใบไป
หกสูงเหรอ
เออหกสูงแปดใบ หกห้าอีกหกใบ เต็งหกหมื่นห้าได้ได้บ่ได้บ่เออได้
ได้ใส่หัวสองหมื่น
โอเค
นี่หานี่หกด้วยลูกเอ้ย
หกสูงแปดใบ
แปดใบ
อันนี้กี่ใบ
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
อืม
เฮ้ยมั่งสั่น เอาไว้เลยเนี่ย นี่เลยเลย
เอาไป
กี่ใบเนี่ยยาละหมื่นเลยบ่ บ่รู้ละเอานี่ละ
เอาไปใส่
เอามา อันนั้นหกห้า
อันนี้ด้วยใช่ไหม
เออยาละเครื่องเด้หกห้าหกสูง
หกห้าหกสูง
เอาเนี่ยมันมา
เอาไป
นี่เลยไป อันนี้ยาละเครื่องนี่น่ะหกห้าหกสูงเลย
เดี๋ยว อย่าพึ่งอ้าวมาเนี่ยเพิ่นตัวนี้เนาะอยู่ของหาหกสูงอย่างเดียวเนาะ
หกห้าหกสูงยังละครึ่ง
คอยเมาเลยทั้งหมด ตัวยาวห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เดือหาสามสองอยู่สามต่ำ ตัวเต็งกักสามต่ำ ห้าสามสองสามต่ำทั้งหมดเปิด
ทั้งหมด
อาบุญเอ้ย
อรุณเอ้ยนี่เด้ออรุณเอ้ย
หก
หกหกห้า
สอง มีแต่หาเอาต่อยหามือ
มา กักหาสาม กักหาสามเต็งหาคอยที่แรกอะ
หมดแล้วครับ
หาสามหาสามถึก
เอาสามถือเป็นเบอร์
อืม
เจ๊
บอกก็จับหาปึกหนึ่ง
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นคอยกักสามตำเนาะ
ไม่มีไม่มี
โอ
มันไม่มีสามต่ำ
้เจ๊เจ้าโดนหาสามคอยนะ
ไม่มี
หาสามก็เขาเอาไปแล้ว
มาถือทุกคนเลย
หาสาม
ไปเอาอยู่เกาหลี
เจ๊
พอสิจ่ายตอนเต็งหานี่
หาสามเมตร
โอ้
โอ
จ่ายสามหมื่นทั้งทุน
้
อย่างมีหกปิ่นก็หนึ่งก็บ่ได้หกอ่ะ
จวดจัด
เอาตัวตัวเต็งคอยว่าคอยกักอิหยังก็กัน
นี่เดียเต็งเนี่ยเจ๊เอาไป
บ่แม่นตัวเต็งคอยว่ากักอิหยังก็ไอ้ที่คอยว่าเมามา
ห้าสามสองมันดิ
ห้าสามสองมันบ่มี
เอามากัก
ตัวตัวเต็งไหม
บ่รู้จำบ่ได้
แต่แต่ง
กัก
เต็งหกอันหนึ่งเต็งหาหนึ่งจักผู้ใดเต็งหก
คอยคอยเต็งเต็งหก
บ่ ตัวตัวเต็งหามาจ่ายมาสี่หมื่นซะก่อนข่อยเต็งหมื่นหนึ่ง
เต็งหาเจ๊เจ๊จ่ายไป
เดี๋ยวไอ้ที่ข่อยเมามาหันเนี่ยข่อยข่อยว่ากักเอียงก่อนเฮ้อเจ้าเอายับมา
เอาไป สี่หมื่น จะว่าไปกากสามต่ำ
เออ
เออสาม
กักสามตำ
กักสาม
ตำ
กักสามตำบ่ถึง
อืมมันสิ เห็นหกขึ้นตัวหนึ่งกับบ่ได้
โอ้ย
หาหาสามมึงหันเต็ม
มีสายันก็ได้
อีกจักสามเที่
เลย
เห็นสีดำอับดุลเอ้ยอันนี้เจ๊ภาษาเอิ้นอับดุลเอ้ย
ยเด้อ
สีดำมึงเมียมาจักเปิดจังได๋มีหก
เอารุ่นกับบ่มา
หามาหลายคน ข่อยมักหา บ่กัก
อันแนมแนม
เอามาเบิ่งอยู่นะหาต้องหามาเบิ่งอยู่นะ เบิ่งใหม่ดูหา
หกเอียว
เอาเลย
เอ้ยกี่ข่อยลงหกสามสองออกอย่างมันสองสองเอียวบ่
หกเอียว หกเอียว
สองสองเอียวดิ
บางช่วงเราส่งขยาวบ่เป็นนะแต่ว่าขยาวแทงบ่ถึงเนาะ ผู้ใหญ่สายยันสำคัญ
เจ้าแก่งข่อยเจ้
แกงจะได้เงินข้อยก็บ่ได้ ไผก็ว่าเก่งแต่ก็ยังแทงบ่
หกเอียว
หมื่นสอง
ยักเอารถ
เต็ง
เพลงเราได้หลายแล้วเรา
เต็งหมื่นสอง
ย่านเขาบ่มีเงินจ่ายที่ล่ะ
ตายตายตายเงินสิเบิดอันนี้
เพลงเราย่านเขาบ่มีเงินจ่าย
เต็งหกเต็งหก
เอามา
เอามาเนี่ยเอามากักหกเอียวมา กักหกเอียวสองหมื่น
ก็ยังบ่ทันได้แต่งเอามา
สองเอียว
เอาไป
ยังบ่ทันได้แต่ง
ไปไป
ยังบ่ทันได้แต่งยังเพิ่นสิไปดึงเอาของเขามา
เอาแทงกันก่อนแทงกันก่อนแทงเสียแทงเสีย
ต่ำสอง ขึ้นสูงเลย
เอาตัวนี้ละค่อย หกใบ หกใบ หกใบกับ หมื่นสองนะตัวนี้หมื่นสอง
อืม
อืม
ตัวนี้เป็นแปด
แปด
อ่ะเปิด
มาฝ่า
ที่กักหกเอียวหกเอียวกักมามึงนะ
อืม อืม
หกเอียวนะ
ขอยันมาหกสองเม็ดขันหกมาเม็ดเดียวกับหกสองเอียวละ
กักสองเอียวเลยนี่
กัก
มัก
เอาขึ้น
สองเอียว
เออ
เดี๋ยว
ห้วย
มักมักมักสองไหม
เอาขึ้นมาสี่ห้าหกนะ
โอ้ยก็สิบางซานไป
โต๊ดน่ะ โต๊ดนั่นสี่ เอาจังซี่บ่สี่ห้าหกดอกเอา เอาสามสี่ห้า
ทั้งหมดทั้งมวล
อืมเดี๋ยวสามสี่ห้าก็เอามาไว้สี่ห้าหกต่อกัน
สามสี่ จะเสียจะมือกี่อย่าง สามสี่ห้ายี่สิบที่เหลือสี่ห้าหก
เออ
โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนี่นะ
อืม
อ่ะ ข่อยไปอยู่หกสูงอย่างเดียวได้บ่
ได้
สามสี่ห้ากับสี่ห้าหกอ่ะไปอยู่สี่ห้าไอไปอยู่หกสูงได้บ่
อายุหกสูงวะ
เออตอนนี้อยู่หกสูงเต็งหก
โอเค
โอเคไปเปิด
จบ เต็งสองเต็งสองเพกเอาไปบ่
แมน
โอเค รู้เรื่อง
เอียวเดียวเหมือนกันนะตำตำตำ
นั่นไง
ขอโทษนะจ๊ะเอ่ออันนี้ก็กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนับก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวนี่
สองหมื่นหาบ่เนี่ย
บ่ถือหรอกอันนี้อันนี้
มีไผถือคนสินับ
อันนี้บ่ถือ
ของคอยถือจำ
นี่นี่
ได้แต่ตำ
สอง
หนึ่งสองสาม
สอง
อันนี้กักกักสองเอียวเนี่ย
สี่ห้าหก หกใบ
เดี๋ยวมาก่อน แต่จังกิน
สองหมื่นหาเด้อ
เจ้าได้แค่สองหมื่นได้แค่สี่หมื่นเจ้าสิไปไล่หยัง
เออสี่หมื่น
เออ
สองหมื่นหาเด้อ
อันนี้คือ
อันนั้น อันนี้
กักสองเอียวเด้อนี่
กักสองเอียว
เออสองหมื่นหา
เออโอเครู้เรื่องรู้เรื่องอันนั้น
แต่พระเจ้า
ข่อยเสียให้เจ้สี่หมื่นซะก่อนแล้วก็ตัวนี้เท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นห้า
เจ้าลงเท่าไหร่ เจ้าลงเท่าไหร่
อ่ะก็ติ๊กแรกเต็งสองหมื่นห้าบ่แล้วก็เอาหกยอมาเอาไปใส่หกยอบ่เป็นสองหมื่นห้าทั้งเบิดอ่ะ
อืม
กับสองเอียว
เจ้าติงสองจากหมื่น
หมื่นหมื่นห้า
หมื่นห้าโอเคดูเรื่องหนึ่งสองสามสี่
อ่า
เดี๋ยวนะ
ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเนี่ยสามสี่ห้าหนึ่งสอง
อืม
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เจ๊แล้วตัว
เจ๊ถูกบ่
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สามสี่ห้า
สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเนี่ยไปเนี่ยครบ แล้วก็มา
ถูก
เจ๊เจ้าจ่ายต่างหากนะเนี่ยตำสองนะเจ้าจ่ายเขาเจ้าต่างหากนะ
จำสองเจ้าของทหาร
จักใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอันนี้หมื่นห้าหนึ่งสอง
เอ ห้าใบเอ้ย เออห้าใบหั่นล่ะ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอันนี้เต็งสองเนี่ยเต็งสองไป
เอาห้าใบ เอาไป
เต็งสองสามหมื่นแล้วก็กัก
หนึ่งสอง สามหมื่น
กักตัวนี้เท่าไหร่ก่อนสองหมื่นห้าเนาะ
สองหมื่นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ของข่อยหมื่นหนึ่งแต่เก่า แล้วของเจ้าอีกหมื่นห้า
อืม
หมื่นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าไปครบ
โอ้ปอ
เอาดูดูดูแทงเสียแทงเสีย
อืม